สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพาไป เลาะชมวิวบรรยากาศ บ้านบ้านๆนะผมบ้านนอกเราครับผม นานๆเราได้มาเยี่ยมบ้านทีเราจะพาไป ชมบรรยากาศรอบหมู่บ้านกันว่าเป็นยังไงครับผมว่าบรรยากาศดีไหมไปครับผม นี่ผม เราก็จะ ไปเลาะครับผมฝนตกครับผม บรรยากาศฝนตกปล่อยๆแต่ว่าเราก็จะ ไปเลาะดูครับผม นี่ ไปเลาะบรรยากาศ บ้านครับผม ก็ไปหาเลาะ ไปเลาะไปเลาะ <laughs> เออ เราจะไปหาเลาะผม เราก็ไปเลาะทุ่งนาครับผม นี่ครับ เราก็จะไปเลาะทุ่งนาว่าดูบรรยากาศเขียว แค่ไหนครับผม นี่ครับผมโอ้ย นาข้าวสวยมากเลยครับผม อากาศบ้านนอกบ้านนอกเรา บ้านนอกก็ประมาณนี้แหละครับผม นี่ก็จะเป็นหลังร้านครับผมนี่ หลังร้านร้านในลาบร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ครับผมอยู่ด้านหลัง บ้านเราเองครับผมนี่เป็นทุ่งนา ทุ่งนาบ้านเรา บ้านเราก็อยู่หลังเขียว เอง ด้านหลังบ้านก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นซอยหนึ่งครับผม ซอยหลังบ้าน ตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้าน เขาก็มาสร้างกันขึ้นเยอะแยะเลยครับผมตอนนี้ ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่ง ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาอยู่แล้วครับผม เราก็จะไปชมทุ่งกันนะผมชมทุ่งบรรยากาศ บ้านเรา อะไร ไปเราก็จะไป เราไม่ได้มาตรงนี้นานมากแล้วครับผมเพราะว่า เราไม่ค่อยได้กลับมาไม่ค่อยได้มา ชมมากเท่าไหร่ครับผม นี่ครับ บ้านเรา โอ้บ้านหลังสวยๆนะครับดูบรรยากาศบ้าน แต่ละหลังมีหลังสวยๆครับผมเราไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วผม กันตรงนี้ก็จะมี สระน้ำ สระน้ำ ดูฝั่งนี้ก่อนครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็ทุ่งนาสีเขียวแล้วครับผมเขียวสม ไป ก็ไปต่อครับผม เราจะไปดูว่ามีหมู่บ้านคนเยอะไหมครับผมเพราะว่าแต่ก่อนนี้จะไม่มีหมู่บ้านเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นทางเกวียนนะครับผมสมัยก่อนสมัยเป็น หนุ่มเนี่ยครับผมสมัยก่อนมันจะเป็นทางเกวียนทางไปนาโคกครับผม ตรงนี้จะไม่ค่อยมีบ้านคนมาอาศัยอยู่เพราะว่า เขายังไม่ได้ออกมา ใกล้ที่นาเขาครับผมตอนนี้ใครมีที่นาอยู่ใกล้ริมถนนเนี่ยก็ถือว่าโชคดีครับผม ถือว่าโชคดีเพราะว่า เขาจะมีทางคอนกรีตอย่างนี้ครับผมนี่เขาจะมีทำทางคอนกรีตอย่างนี้เลยครับผม ทำทางคอนกรีตแบบนี้ โอ้คนเข้ามาอยู่กันเยอะครับนี่บ้านหลังสวยๆงามๆเลยครับผม ตรงไหนที่มีทางเข้าถึงครับผม เขาก็จะมาปลูก บ้านอยู่ครับผม นี่เนี่ยผมโอ้โคกหนองนา มากมายฟาร์มครับโอ้มี ควายแล้วครับผมนี่ครับ ควายแล้วฟาร์มควายครับผมนี่เขาเลี้ยงควายครับผม ควายครับ เขาก็จะเลี้ยงควาย นี่ครับ โอ้มีกระท่อมบรรยากาศมากเลยครับผมบรรยากาศสุดยอดเลย นี่เขาก็ตัดหญ้า โอ้ <laughs> นี่ครับตัดหญ้าดูบรรยากาศ สวยงามครับผมนี่บรรยากาศทุ่งนา โอ้นี่เขาเลี้ยงควายครับผมฟาร์มควายครับผม นี่ เขาเลี้ยงฟาร์มควายฟาร์มวัวฟาร์มควายเขาทำเป็น ฟาร์ม วัวก็มีครับผมมีของวัวควายโอ้ เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วผม คอกวัวคอกควายครับ ตรงนี้ก็เป็น ไม่รู้บ้านใครครับผมเพราะว่าเราไม่ได้มาอยู่บ้านนานเราไม่รู้จักใครเลยครับผม รู้แต่ว่าเป็นหมู่บ้านของหมู่บ้านดอนกอกนี่นะครับผม ทุ่งนา มีที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลยครับผม บรรยากาศเขียว ผม เขียวขจีเลยครับผมนี่ อากาศเขียวครับผม นี่ มีวัวด้วยครับผมโอ้วัว ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาสีเขียวผม ไปมา เราก็จะประมาณนี้ครับผม ตรงนี้เป็นนาใครเนาะ นาแถวก็ตรงนี้ครับผม แล้วก็อยู่ประมาณนี้ผม มีวัวมาทักทายด้วยครับผม ฮัลโหล ครับผม นี่ มีวัวมาทักทายเราด้วยครับผม นี่ผม จะเป็นทุ่งนาข้าวกำลังเขียวงามเลยครับผม นี่ ประมาณศอกหนึ่งครับผม นี่มันกำลังสวยงาม ไป แล้วทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปชมทุ่ง ซอยหลัง หมู่บ้านครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมที่ไหนนั้นก็คอยติดตามชมดูครับผม วันนี้ทิดผันออนทัวร์ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้มีผลงานต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ